เคเรามาดูข้อที่หกหน้าสามสิบห้านะครับ เขาบอกว่าหลอดไฟฟ้ามีตัวเลขกำกับหนึ่งร้อยโวลต์สี่สิบวัตต์ เปิดอยู่นานสิบสองชั่วโมงนะครับ เขาถามว่าจะสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้ากี่หน่วย โอเค เรามาดูสิ่งที่เขากำหนดให้นะครับ เขาให้ตัว P เนาะ ให้ P กำลังไฟฟ้ามาอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ โอเคนะครับ แล้วก็เขาให้ตัวเวลามาเท่าไหร่ครับ เท่ากับ สิบสอง ชั่วโมง นะครับ ถามว่า W เท่ากับเท่าไหร่ โอเค เราก็มาดูวิธีทำนะครับ เอ่อ เขาบอกว่ากี่หน่วยใช่ไหม กี่หน่วยก็คือ ต้องทำให้ ตัว P ของเราเป็นกิโลวัตต์นะครับ เวลาถูกแล้ว โอเค ก็จะได้ว่า W เท่ากับ P T นะครับ W ก็เท่ากับ P คือ สี่สิบ วัตต์ นะครับ แต่ว่าทำเป็นกิโลวัตต์ก็หารด้วยพัน นะครับ แล้วก็มาคูณกับ T นะ ก็คือ สิบสอง ชั่วโมงเนาะ อ่า ง่ายๆเลยนะครับ ตัด เพราะฉะนั้น W ก็คือ สี่สิบแปด หารด้วย หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ ทศนิยมสองตำแหน่ง W จึงมีค่าเท่ากับอะไรครับ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ดังนั้น ดังนั้น สิ้นเปลืองพลังงานเท่ากับ สิ้นเปลือง พลังงาน เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แปด หน่วยเป็นอะไรครับ ก็คือหน่วย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ข้อต่อมาเป็นข้อที่เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ เขาบอกว่ากนกวรรณได้รับ ใบแจ้งค่าไฟ พบว่า ได้ใช้พลังงานไฟฟ้า สามสิบเอ็ด หน่วยนะครับ ถ้าคำนวณเงินค่าไฟฟ้าตามปริมาณพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในอัตราก้าวหน้า กนกวรรณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ เรารู้แล้วนะครับว่าการคิดค่าไฟเขาจะคิดแบบ อัตราก้าวหน้าเนาะ ทั้งหมดโจทย์ให้มาคือ สามสิบเอ็ด หน่วย นักเรียนจะต้องเข้ามาดูที่หน้า สามสิบสอง หน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ย <coughs> เขาจะบอกเราว่า ในแต่ละช่วงเนี่ยเขาคิดเท่าไหร่ เช่น สิบห้า หน่วยแรก คิดอยู่ที่ สองจุดสามสี่สี่แปด บาท นะครับ สิบ หน่วยต่อไป คิดอยู่ที่เท่านี้ สิบ หน่วยต่อไปคิดเท่ากับเท่านี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ตรงนี้ก่อน นะ เราก็ต้องมาย่อยใช่ไหมครับว่า สามสิบเอ็ด หน่วยเนี่ย มันอยู่ในช่วงไหนบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับว่า สามสิบเอ็ด หน่วย อยู่ในช่วงไหนบ้าง โอเค มาดูวิธีทำ วิธีทำ มาดู สิบห้า หน่วยแรก หน่วยแรก <coughs> ก็คือหน่วยที่เท่าไหร่ครับ หน่วยที่ หนึ่งถึงสิบห้า เนาะ <coughs> เวลาเราคิดค่าไฟก็คือ ก็เป็นเงินเท่านี้เลยครับ เรามาดูหน่วยที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยเขาคิดอัตราเท่าไหร่เนาะ เนี่ยเข้ามาดูหน้านี้นะครับ นะครับ หนึ่งถึงสิบห้า คิดอยู่ที่หน่วยละ สองจุดสามสี่แปดแปด บาท เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็เอา สองจุดสามสี่แปดแปด ตั้ง นะครับ กี่หน่วยล่ะ สิบห้า หน่วยแรกก็คือใช้ไป สิบห้า หน่วยใช่ไหมครับ นะ เวลาเราคำนวณออกมามันจะได้อยู่ที่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ โอเค สามห้า จุด สอง สามสองศูนย์ บาท โอเคนะครับ ได้เท่านี้นะครับ แต่ถามว่าครบสาม สามเอ็ดหน่วยหรือยังใช่ไหมครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ไปดูตารางว่า สเต็ปต่อไปคืออะไร จาก สิบห้า หน่วยแรก สเต็ปต่อไปก็คือ สิบ หน่วยต่อมา นะครับ สิบ หน่วยต่อมา นะครับ เอา สิบ มาบวกกับ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด หรือยัง ยังไม่ถึงใช่ไหมครับ เพราะเราก็ต้องใช้ไปทั้ง สิบ หน่วยเลยนะ สิบ หน่วย ต่อมานะครับ สิบหน่วย ต่อไป ถ้าสิบหน่วยต่อไปก็แสดงว่าเริ่มตั้งแต่หน่วยที่เท่าไหร่ สิบหก ถึงอะไรครับ ถึง ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ ก็คือ สิบบวกสิบห้า ได้ยี่สิบห้า เริ่มตั้งแต่หน่วยที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า อันนี้ก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ เป็นเงินเราก็ไปดูตารางว่า step ต่อไปเนี่ยมันให้เป็นเงินเท่าไหร่ ดูนะครับ <coughs> เขาให้เป็นเงินอยู่ที่ สองจุดเก้าแปดแปดสอง บาทต่อหน่วย สองจุดเก้าแปดแปดสอง บาทต่อหน่วย เราก็ใช้ ราคานี้ในการคิดนะครับ ก็คือ สอง จุด เก้า แปด แปด สอง คูณเข้าไปกับ สิบ หน่วย นะ เพราะว่ามีที่ สิบ หน่วยในช่วงนี้ ก็จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้าจุดแปด แปด สอง ศูนย์ บาท โอเคนะครับ คราวนี้หมดหรือยัง ยี่สิบห้า สิบห้าบวกสิบเป็น ยี่สิบห้า แต่มันยังไม่ถึงอะไรครับ ยังไม่ถึง สามสิบเอ็ด ตามที่โจทย์ต้องการใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น มันบวกไปอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น สามสิบเอ็ด ก็บวกไปอีก หก หน่วย หก หน่วย ต่อไป ก็คือเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ถูกไหมครับ เนี่ยก็คือเป็นหน่วยสุดท้ายแล้ว แต่ถามว่าจะคิดอัตรานี้ไหม ไม่ใช่นะครับ เราต้องมาดูในตารางอีกทีหนึ่ง ว่า ต่อไปจะใช้เท่าไหร่ ดูนะครับ สิบ หน่วยต่อไปนะครับ หน่วยละ สามจุดสองสี่ศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ แต่ถามว่า step นี้เราใช้ทั้ง สิบ หน่วยไหม ไม่ใช่ เราใช้แค่ หก หน่วย แต่คิดอัตราเท่านี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรครับ เป็นเงิน เป็นเงินนะครับ ที่เท่าไหร่ครับ สามจุดสองสี่ศูนย์ห้า คูณอะไร คูณสิบไหม ไม่ใช่นะครับ คูณแค่หกหน่วย เพราะว่าเราต้องการแค่ สามสิบเอ็ด ถูกไหมครับ เท่ากับ สิบเก้าจุดสี่ สี่สามศูนย์ นี่คืออัตราก้าวหน้านะครับ ดังนั้นรวม รวม เงินค่าไฟฟ้า ก็เอาทั้งหมดรวมกันเลยนะครับมันจะได้อยู่ที่ แปดสี่ จุด ห้า ห้าเจ็ดศูนย์ บาท นะครับดังนั้น กนกวรรณ ต้องจ่ายค่าไฟฟ้า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่จุดห้าห้าเจ็ดศูนย์ บาท โอเคไหมครับนี่คือคำตอบ นักเรียนเข้าใจเนาะ ก็คือสามสิบเอ็ดไล่มาจาก หน่วยแรกเลยนะครับสิบห้าหน่วยแรก อัตราเป็นเท่านี้ สิบหน่วยต่อมาอัตราต่อหน่วยเท่านี้ แล้วต่อมาคือหกหน่วยก็คืออัตราเท่านี้เพราะฉะนั้นแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันแต่ละคำจะสูงขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกว่าอัตราก้าวหน้า โอเคนะครับ